ก่อนจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจ มาฟังทางนี้กันก่อนค่ะ คลิปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบการผลิตแบบลีนเท่านั้นนะคะ ใต้คลิปยังมีลิงก์ให้เราสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้อีกมากมาย และใต้คลิปพี่แปะเอกสารเพิ่มเติมของเนื้อหาในคลิปเอาไว้แล้ว ไว้ไปโหลดอ่านกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมลองไปทำข้อสอบหลังดูจบกันด้วยล่ะ งั้นไปเริ่มดูกันเลย
สวัสดีค่ะ พี่ป่านค่ะ
พี่อายค่ะ พี่ป่านคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัว Heijunka หรือการปรับเรียบการผลิตนั่นเองค่ะ
แล้วทำไมต้องทำการปรับเรียบการผลิตด้วยคะพี่ไอาย
การปรับเรียบการผลิตเนี่ยนะคะ เราจะทำเพื่อให้สามารถผลิตสินค้าได้หลากหลายมากขึ้น เป็นการปรับปรุงกระบวนการภายในโรงงานนั่นเองค่ะ และลดการปรับเรียบการผลิตนะคะ จะช่วยลดความสูญเปล่าในกระบวนการของเราได้ด้วยนะคะ
Heijunka เนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะคะ พี่ป่านอยากรู้แล้วสิคะว่ามันเป็นยังไง
ถ้าเกิดอยากรู้จัก Heijunka มากกว่านี้ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
แนวความคิดในการสร้างเสถียรภาพของระบบการผลิตโดยการขจัดความไม่สม่ำเสมอ ด้วยแนวความคิดของโตโยต้าที่เรียกว่า Heijunka หรือการปรับเรียบการผลิต ซึ่งจะช่วยให้องค์กรสามารถกำจัดความไม่สม่ำเสมอโดยการกำหนดการผลิตนั่นเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานของการนำไปสู่การขจัดการทำงานที่เกินกำลังและความสูญเปล่า โดยโตโยต้าจะมีคำพูดติดปากว่าสม่ำเสมออย่างเต่า อย่ารวดเร็วอย่างกระต่าย ซึ่งจะหมายถึงการให้เราทำงานอย่างสม่ำเสมอ อย่าเร่งรีบเหมือนกระต่าย ซึ่งจะก่อให้เกิดความผิดพลาดในภายหลังนั่นเอง โดยการทำงานแบบเดิมนั้นจะเน้นไปการผลิตแบบชุดใหญ่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ต้องเก็บสะสมชิ้นงานระหว่างผลิตจำนวนมาก ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุของการสูญเปล่า ถ้าหากเราสามารถแบ่งชุดการผลิตใหญ่ๆ ออกมาเป็นชุดการผลิตย่อยๆ ได้ เราก็จะสามารถใช้วิธีการปรับลดเวลาในการติดตั้งเครื่องจักรหรือ Set Up Time ลงได้นั่นเอง และการผลิตแบบชุดเล็กๆเนี่ยนะคะ เราจะสามารถทำได้โดยการกำหนดตารางการผลิตประจำวัน โดยการกำหนดลำดับต่างๆ ให้เป็นลำดับที่จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของปริมาณผลิตภัณฑ์สมดุลกัน หรือจะเรียกว่าเป็นการปรับภาระงานก็ได้ค่ะ ซึ่งคำสั่งซื้อก็จะถูกจัดลำดับให้อยู่ในรูปแบบที่ทำซ้ำไปซ้ำมา และมีการปรับเรียบความแปรปรวนในคำสั่งซื้อที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน โดยทำให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้านั่นเอง ต่อไปเราไปดูตัวอย่างการคำนวณดีกว่าค่ะว่าเขาปรับเรียบการผลิตรายวันยังไง ณ โรงงานแห่งหนึ่งได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้าในเดือนนี้คือ X Y Z จำนวน สองพัน หนึ่งพัน แล้วก็ หกร้อย ชิ้นตามลำดับ ซึ่งแต่ละเดือนเราจะทำงาน ยี่สิบ วัน วันละ เก้า ชั่วโมง แล้วก็มีเวลาในการ set up เครื่อง หนึ่ง ชั่วโมง เราจะได้ตารางการปรับเรียบการผลิตตามตารางดังนี้ ทีนี้เราก็มาดูยอดประจำเดือนของแต่ละตัว แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนเป็นยอดประจำวันโดยการหาร ยี่สิบ ลงไปก็จะได้ยอดประจำวันของแต่ละตัว ซึ่ง X ได้ยอดประจำวันคือ หนึ่งร้อย Y ก็คือ ห้าสิบ ชิ้น Z สามสิบ ชิ้น และผลรวมของแต่ละตัวคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นนั่นเอง ต่อไปเราก็มาหายอดประจำชั่วโมงกันนะคะว่าใน หนึ่ง ชั่วโมงเราต้องผลิตกี่ชิ้น โดยนำจำนวนเวลาในการทำงานของเราก็คือ เก้า ชั่วโมง ลบออกจากเวลา Set up Time หนึ่ง ชั่วโมง ที่เราต้องลบออกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เกิด Set up Time นั้น เราไม่ได้ผลผลิตของสินค้านั่นเอง ดังนั้นยอดประจำชั่วโมงของสินค้า X ก็จะเท่ากับ สิบสอง ชิ้น สินค้า Y เท่ากับ หก ชิ้น สินค้า Z เท่ากับ สาม ชิ้น รวมทั้ง สาม ชิ้นนะคะ ก็เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนั่นเอง จากนั้นเรามาหาสูตรของ Takt Time จาก Available Production Time หารด้วย Customer Demand ดังนั้นค่า Takt Time ของ X ก็จะเท่ากับ สี่จุดแปด นาที Y เท่ากับ เก้าจุดหก นาที และ Z เท่ากับ สิบหก นาที รวมเป็น สามสิบจุดสี่ นาทีนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะสามารถกำหนดลำดับในการผลิตของสินค้าได้แล้วค่ะ โดยสินค้า X ที่ปริมาณการผลิตรายวันก็คือ หนึ่งร้อย ชิ้น ในทุกๆ สี่จุดแปด นาทีจะผลิตออกมาได้ หนึ่ง ชิ้น และสินค้า Y ต้องผลิตให้ได้วันละ ห้าสิบ ชิ้น โดยในทุกๆ เก้าจุดหก นาทีจะสามารถผลิตได้ หนึ่ง ชิ้น และสินค้า Z ต้องผลิตให้ได้วันละ สามสิบ ชิ้น โดยทุกๆ สิบหก นาทีจะสามารถผลิตได้ หนึ่ง ชิ้น ทีนี้เรามาลองเรียงลำดับการทำซ้ำในการผลิต สิบ ครั้งดีกว่า ว่าจะได้ชุดการผลิตเป็นยังไง โดยเราก็จะสามารถเรียงได้ดังนี้ ทุกๆ สี่จุดแปด นาทีก็จะมี X หลังจากนั้นก็จะเป็น Y แล้วก็เป็น X อีกที แล้วก็จะมาเป็น Z เพราะว่า Z อ่ะจะผลิตได้ทุกๆ สิบหก นาทีนั่นเอง จากนั้นก็วนกลับมาที่ X Y X แล้วก็ Z แล้วก็ X Y วนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบจำนวนชิ้นที่ต้องการผลิตใน หนึ่ง วันนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับการผลิตแบบชิคบับกันดีกว่าค่ะ มันก็คือการผลิตแบบครั้งละมากๆ ซึ่งจะมีการจัดทำตารางในการผลิตรายเดือนสำหรับการผลิตสินค้าแต่ละตัว โดยจะผลิตแต่ละตัวให้ครบทุกชิ้นตามลำดับตลอดทั้งเดือน อย่างเช่น จะมีการผลิตสินค้า A ห้าหมื่น ชิ้น ในช่วง สอง สัปดาห์แรก ของเดือนแล้วก็ผลิตสินค้า B สองหมื่น ชิ้น และสินค้าตัวสุดท้ายตัว C ห้าพัน ชิ้น ในช่วงปลายเดือน ซึ่งตารางการผลิตแบบนี้นะคะ จะถูกเรียกว่าการผลิตแบบชิกกะบับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะเคลื่อนผ่านกระบวนการผลิตเป็นก้อนใหญ่ๆเหมือนอาหารเสียบไม้นั่นเอง โดยการผลิตแบบชิกกะบับก็จะมีอยู่ สาม แบบ ซึ่งแบบแรกเรียกว่าการผลิตแบบปริมาณมากๆ หรือ mass production อันที่สองก็คือการแบ่งส่วนการผลิตหรือ Segment Production และอย่างที่สามก็คือการผลิตแบบผสมรุ่น ซึ่งการผลิตแบบผสมรุ่นเนี่ยเป็นเพียงการผลิตแบบเดียวที่แสดงให้เห็นว่าเป็นการปรับเรียบการผลิตที่แท้จริงได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักแต่ละตัวกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ตัวแรกก็คือการผลิตแบบปริมาณมากๆ หรือ mass production ซึ่งเราจะจัดตารางการผลิตแบบ mass production โดยการผลิตครั้งละมากๆเนี่ยจะต้องนำสินค้าที่มียอดการสั่งซื้อจำนวนมากที่สุดมาผลิตก่อนในช่วงต้นเดือน แบบที่สองก็คือการแบ่งส่วนการผลิตหรือ segment production เราจะจัดตารางการผลิตของ segment โดยการแบ่งเฉลี่ยยอดจากรายเดือนมาเป็นรายวัน โดยจะสลับชนิดกันแบบรายวันดังภาพนี้ ซึ่งการผลิตแบบนี้ก็สามารถตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นการผลิตแบบรายวัน ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดการสต็อกตามมา และมีสินค้าระหว่างผลิตและการรอขนส่งอย่างไม่คุ้มค่านั่นเอง และอย่างสุดท้ายก็คือการผลิตแบบผสมรุ่นหรือ Mix Model ซึ่งจะเป็นการเฉลี่ยสินค้าทุกทุกรายการทุกรุ่นการผลิต มาให้สามารถผลิตได้ทุกๆชั่วโมง โดยจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างแท้จริง และในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเอง เราจะสามารถขนส่งออกไปได้อย่างทันเวลาพอดี หากมีการจัดระบบการขนส่งดีๆนั่นเองค่ะ ซึ่งการจะปรับเรียบการผลิตให้สัมฤทธิ์ผลนั้นก็คือ เราต้องรู้ค่า Takt Time หรืออัตราการผลิตที่ลูกค้าต้องการนั่นเอง ซึ่งมันเป็นกุญแจแห่งการวางแผนประจำวัน หรือเป็นการคำนวณหาเวลาผลิตที่สามารถผลิตสินค้าออกมา เพื่อตอบสนองต่อความต้องการลูกค้าได้อย่างทันเวลาพอดี ซึ่งค่านั้นนะคะไม่สามารถวัดได้ว่ามันเป็นความสามารถของกระบวนการของเราหรือเปล่า แต่เป็นการคำนวณเลขเพื่อทำให้เรารู้ว่าการผลิตนั้นสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าในตลาดหรือเปล่า และสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือ Heijunka Box หรือกล่องการปรับเรียบการผลิต ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทำหน้าที่แสดงความต้องการของผลิตภัณฑ์ และกำหนดลำดับการทำงานที่เหมาะสมสำหรับการผลิตแบบผสมรุ่น ที่ถูกผลิตออกมาทั้งวันในแต่ละสายการผลิตนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะสามารถเห็นได้ว่าช่องของ Heijunka นั้น จะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่างานประเภทใดที่อยู่ในคิวสำหรับการผลิตเมื่อถึงเวลาที่กำหนดนั่นเอง คนงานในกระบวนการก็จะนำการ์ดคัมบังสำหรับช่วงเวลาปัจจุบันออกแล้วก็มาบรรจุลงกล่องเพื่อจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่เป็นต้นนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการฝึกอบรมข้ามสายงานหรือพนักงานหลายทักษะหรือ multiple skill นั่นเอง ซึ่งจะช่วยให้พนักงานนั้นพร้อมเข้าสู่การผลิตแบบทันเวลาพอดี เพื่อให้พนักงานสามารถทำงานในเซลล์และสามารถรับมือกับการเปลี่ยนรุ่นการผลิตแบบบ่อยๆ ครั้งได้นั่นเอง ซึ่งพนักงานก็จะไม่ต้องเก่งทุกเรื่องมากก็ได้ แต่ว่าต้องสามารถทำได้หลายอย่าง เช่น พนักงานประกอบก็จะต้องรู้เรื่องของเครื่องบ้าง หากมีเครื่องพังหรือมีปัญหา เราก็จะได้สามารถบอกได้ว่ามีปัญหาที่ตรงไหน ซึ่งจะช่วยลดเวลาในการวินิจฉัยของช่างนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการออกแบบเซลล์การทำงานที่มีคุณภาพ หรือ Cellular Manufacturing เป็นการผลิตแบบ cellular ในระบบการผลิตแบบเหมาะสม ซึ่งจะทำให้ฝ่ายผลิตมีความยืดหยุ่นต่อปริมาณแล้วก็รูปแบบของการผลิตต่างๆ เมื่อพนักงานนะคะ ได้ฝึกอบรมแบบ Multiple Skill มาแล้วก็พร้อมสำหรับการทำงานแบบ cellular แล้วค่ะ ซึ่งระบบแบบ cellular เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการนำจำนวนพนักงานที่ตามต้องการนะคะ เข้าไปอยู่ในเซลล์การผลิต เพื่อควบคุมเครื่องจักรหรือการทำงานแบบเซลล์เดียวนั่นเอง กระบวนการ One Piece Flow หรือการไหลแบบชิ้นเดียว ซึ่งเป็นการผลิตหรือการลำเลียงผลิตภัณฑ์ตามหลักย้ายหนึ่งชิ้น ผลิตหนึ่งชิ้น หรือการย้ายหนึ่งชุดเล็ก และการผลิตชุดเล็กนั่นเองค่ะ โดยการผลิตนั้นจะต้องผลิตสิ่งที่ต้องการเท่านั้น และผลิตในเวลาที่ต้องการในปริมาณที่ต้องการเท่านั้นนะคะ ซึ่งความหมายของ One Piece Flow ก็คือลำดับของผลิตภัณฑ์หรือบริการผ่านกระบวนการหนึ่งหน่วย ในเวลาเดียวกันการไหลของชิ้นงานชิ้นเดียวเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับการประมวลผลแบบ batch ซึ่งการผลิตแบบ batch เนี่ยจะเป็นการผลิตในจำนวนที่มากๆในครั้งเดียว และจะถูกส่งผ่านกระบวนการผลิตเป็นชุดหรือเป็นกลุ่ม แต่ในขณะที่ One Piece Flow นะคะ จะเป็นการเน้นไปที่การผลิตเอง แทนการรอการขนส่งและการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากโรงงาน A นั้นต้องการผลิตสินค้าให้ได้ สิบ ชิ้น โดยใช้กระบวนการผลิต สาม ขั้นตอน ก็คือ A และ B แล้วก็ C จะต้องผลิตสินค้าที่กระบวนการ A ให้ครบ สิบ ชิ้น จากนั้นจะส่งไปที่กระบวนการ B สิบ ชิ้น แล้วก็ต้องทำทั้ง สิบ ชิ้นให้เสร็จภายในกระบวนการ B แล้วก็ส่งไปที่กระบวนการ C ซึ่งในแต่ละกระบวนการใช้เวลาในการผลิต สิบ นาที ดังนั้น First Piece ของระบบผลิตแบบ batch จะได้ในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง และจะผลิตเสร็จโดยใช้เวลา สามสิบ นาที แต่กระบวนการแบบ One Piece Flow จะเป็นการนำกระบวนการทั้ง สาม มาต่อกัน และจะเริ่มผลิตชิ้นแรกในเวลา หนึ่ง นาทีแล้วส่งไปที่แผนก B แล้วก็แผนก C เลย ซึ่งจะเป็นการผลิตเสร็จทีละชิ้นแล้วส่งต่อไปได้เลย ดังนั้น First Piece จะได้เท่ากับ สาม นาที และจะผลิตเสร็จในเวลา สิบสอง นาทีนั่นเอง ต่อไปเรามาดูข้อแตกต่างของกระบวนการผลิตแบบ batch แล้วก็ One Piece Flow กันดีกว่าค่ะ อย่างแรกก็คือ One Piece Flow ใช้พื้นที่น้อยกว่า เนื่องจาก One Piece Flow จะเป็นการย่อย batch ในการผลิตให้เล็กลง ทำให้พื้นที่ในการจัดเก็บสินค้าประเภท Work in Process น้อยลง ทำให้ไม่มีการสต็อกสินค้าและใช้พื้นที่น้อยลงนั่นเองค่ะ ในขณะที่การผลิตแบบ batch นั้นจะต้องผลิตในจำนวนมากๆ ทำให้จะต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ และขนย้ายได้ยาก ทำให้ความยืดหยุ่นในการผลิตนั้นมีน้อยนั่นเอง สาม ระบบการผลิตแบบ One Piece Flow เป็นการวางผังโรงงานตามประเภทผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นกลุ่มงานที่สามารถทำจบได้ในแผนกเลยนั่นเอง ส่วนแบบ batch นั้นจะเป็นการวางผังโรงงานประเภทเครื่องจักร ซึ่งจะต้องทำให้เสร็จภายในกระบวนการนั้น จากนั้นค่อยส่งไปที่กระบวนการถัดไป ซึ่งการผลิตแบบนี้อาจจะก่อให้เกิดสินค้าคงคลังประเภท Work in Process ได้นั่นเองค่ะ ข้อ สี่ การควบคุมคุณภาพของ One Piece Flow นั้นควบคุมได้ง่ายกว่าเนื่องจากมีเวลาในการตรวจชิ้นงานได้ทีละชิ้น ในส่วนของแบบ batch นั้นจะควบคุมคุณภาพได้ยากกว่า และอาจจะต้องเปลี่ยนรุ่นบ่อย ซึ่งจะเป็นการสุ่มตรวจทำให้การตรวจสอบคุณภาพไม่ได้ทั้งหมดนั่นเอง ข้อ ห้า คืองานระหว่างผลิตของ One Piece Flow นั้นน้อยเนื่องจากเป็นการผลิตแล้วส่งต่อไปเลย ส่วนแบบ batch นั้นจะมีงานผลิตมากเนื่องจากจะต้องทำให้เสร็จก่อนจะส่งไปที่ process ถัดไปนั่นเองค่ะ ข้อ หก ช่วงเวลาในการนำผลิตนั้นสั้น ส่วนแบบ batch นั้นจะใช้เวลานำในการผลิตนาน ข้อ เจ็ด แบบ One Piece Flow นั้นจะเกิดการขนถ่ายน้อย เนื่องจากการวางผังโรงงานแบบผลิตทำให้พนักงานนั้นเคลื่อนไหวตัวน้อยลงและระยะในการขนถ่ายนั้นสั้น ส่วนแบบ batch นั้นจะมีการขนถ่ายมากเนื่องจากจะต้องขนถ่ายในระยะที่ไกลและจำนวนมากนั่นเอง เอส เอ็ม อี ดี หรือที่คนเรียกติดปากว่า สเม็ด เป็นการปรับตั้งเครื่องจักรอย่างรวดเร็ว ก็คือเป็นเทคนิคในการลดเวลาในการปรับตั้งเครื่องจักรให้อยู่ในหน่วยของนาที ซึ่งก็จะไม่เกิน สิบ นาทีนั่นเองค่ะ โดยดรชินเกียวใช้เวลา สิบเก้า ปีในการพัฒนาระบบ เอส เอ็ม อี ดี ซึ่งในการศึกษาครั้งนี้ทำให้เขาพบข้อเท็จจริง สอง ประการ ซึ่งเป็นพื้นฐานของระบบ เอส เอ็ม อี ดี คือ ข้อแรก ในการปฏิบัติติดตั้งเครื่องจักรสามารถแบ่งออกได้ สอง ประเภทก็คือ การติดตั้งเครื่องจักรภายในหรือ internal setup เป็นการติดตั้งเครื่องจักรที่ทำได้ก็ต่อเมื่อต้องหยุดเครื่องจักรเพียงเท่านั้น เช่น การใส่แม่พิมพ์ลงในแท่นพิมพ์ ซึ่งเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเครื่องปั๊มหยุดทำงานเท่านั้น ไปก็คือ การปรับตั้งเครื่องภายนอก หรือ external setup เป็นการติดตั้งเครื่องจักรที่เราสามารถทำได้ในขณะที่เครื่องจักรยังคงทำงานอยู่ ยกตัวอย่างเช่น การจัดเตรียมสลักเกลียวที่จะนำมายึดแม่พิมพ์ ซึ่งในขั้นตอนนี้เราจะทำขณะที่เครื่องปั๊มยังทำงานอยู่นั่นเองค่ะ อย่างที่สองที่ดรชินเกียวได้ค้นพบก็คือ การทำ เอส เอ็ม อี ดี เนี่ย สามารถช่วยลดเวลาในการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรหรือ Change over Time แล้วก็ยังสามารถเดินเครื่องจักรได้นานขึ้นอีกด้วยนะคะ ซึ่งสามารถทำได้โดยการเปลี่ยนงานภายในให้กลายเป็นงานภายนอกให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาดูแผนภาพของการทำงานโดยปกติก่อนดีกว่าค่ะ ซึ่งโดยปกติเราจะมีช่วงเวลาในการทำงานอยู่ สาม ช่วงก็คือ ช่วงแรกเป็น last good part ซึ่งเป็นช่วงเวลาในการผลิตปกติก่อนที่จะสิ้นสุดลง อาจจะเกิดเพราะว่าความต้องการของลูกค้านั้นเปลี่ยนไป หรือมีการเปลี่ยนรุ่นในการผลิต ซึ่งในช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นการ set up เครื่องใหม่ ซึ่งจะรวมตั้งแต่กระบวนการปรับตั้ง และการปรับแต่งค่าต่างๆ ซึ่งเราจะเรียกรวมๆว่าการ change over นั่นเองค่ะ ซึ่งในช่วงเวลาตรงนี้นะคะ ทางเราจะเรียกว่างานที่ไม่สร้างมูลค่าหรือว่า non value add ซึ่งในช่วงเวลาตรงนี้นะคะ เราจะใช้เทคนิค เอส เอ็ม อี ดี ในการลดเวลาในการปรับตั้งเครื่องลง หลังจากนั้นก็จะเริ่มการผลิตแบบเต็มกำลังนั่นเอง
เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะว่าทำไมถึงต้องทำ เอส เอ็ม อี ดี แทนการปรับตั้งเครื่องแบบเดิม โดยเรามาดูตัวอย่างของโรงงาน A กันดีกว่าค่ะ
โดยโรงงาน A จะต้องผลิตสินค้าให้ได้วันละ ห้าพัน ชิ้น
ในเวลาการทำงานปกติ แปด ชั่วโมง โดยใช้เวลา set up เครื่องไป สอง ชั่วโมง และใช้เวลาผลิตไป หก ชั่วโมง
โดยโรงงานจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการ set up time สอง ชั่วโมง ในจำนวนเงิน สองหมื่น บาท และเวลาในการผลิตเป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาทนั่นเองค่ะ
ทีนี้เรามาลองหา Fixed Cost ของสินค้าแต่ละชิ้นกันค่ะ โดย Fixed Cost สามารถหาได้จากต้นทุนในการผลิตหารด้วยจำนวนที่ต้องผลิต ซึ่งต้นทุนในการผลิตเนี่ยนะคะ จะเป็นต้นทุนของการผลิตจริงๆ
เราก็จะได้ Fixed Cost ของโรงงาน A เท่ากับค่า Set up Time บวกกับเวลาในการผลิต ดังนั้นก็จะเท่ากับ สองหมื่น บาท บวกด้วย สามหมื่น บาท เท่ากับ ห้าหมื่น บาท หารด้วยจำนวน ห้าพัน ชิ้น ค่า Fixed Cost ของโรงงาน A ก็จะเท่ากับ สิบ บาทต่อชิ้นนั่นเองค่ะ
ซึ่งถ้าหากเรานำ เอส เอ็ม อี ดี มาปรับใช้ในการปรับเวลาการ Set up Time ให้ลดลงมาสักหนึ่งชั่วโมง เราก็จะเสียค่าใช้จ่ายในตรงนี้เท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทต่อล็อต ส่วนค่าใช้จ่ายในการผลิตก็จะเท่าเดิมนะคะ ดังนั้น Fixed Cost หลังจากเราทำ เอส เอ็ม อี ดี ก็จะเท่ากับค่าใช้จ่ายในการ set up เครื่องเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท บวกกับราคาที่เราจะต้องจ่ายในการผลิตก็คือ สามหมื่น บาท ดังนั้นก็จะเท่ากับ สี่หมื่น บาทต่อล็อต
และหารด้วย ห้าพัน ชิ้น ดังนั้น Fixed Cost ของโรงงานแห่งนี้ก็จะเท่ากับ แปด บาทต่อชิ้นนั่นเองค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าค่าใช้จ่ายของเรานั้นลดลง ในขณะที่มีเวลาในการผลิตเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชั่วโมง
ยิ่งเราลดเวลาในการ set up เครื่องได้มากเท่าไหร่ ต้นทุนที่โรงงานจะต้องจ่ายก็ยิ่งลดน้อยลงไปเท่านั้นค่ะ อีกทั้งยังจะช่วยให้เราสามารถผลิตสินค้าได้หลากหลายมากขึ้น และส่งได้ทันเวลาพอดีอีกด้วยค่ะ แล้วระบบการขนส่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือ ระบบการขนส่งแบบ Milk Run โดยระบบการขนส่งแบบ Milk Run นี่นะคะ เป็นการนำระบบการขนส่งนมมาประยุกต์ใช้กับโรงงาน ซึ่งเป็นการขนส่งจากต้นทาง โดยโรงงานจะเป็นผู้ส่งไปยังลูกค้าหลายราย เมื่อรถบรรทุกนั้นได้ส่งสินค้าให้กับลูกค้ารายแรกแล้ว ก็จะนำบรรจุภัณฑ์เปล่าไว้แลกเปลี่ยนกลับไปที่โรงงานคืน เพื่อนำมาสับเปลี่ยนกับภาชนะ และใช้ในกระบวนการผลิตต่อไปค่ะ
และ Milk Run นั้นจะมีความพิเศษในเรื่องของรูปแบบของการขนส่งที่เป็นเอกลักษณ์ เนื่องจาก Milk Run นั้นจะเน้นไปที่การขนส่งของแต่ละรอบในปริมาณที่น้อยแล้วก็หลากหลาย และขนส่งในวันละหลายๆเที่ยว โดยการส่งทุกรอบนั้นรถบรรทุกจะต้องบรรทุกเต็มคันแล้วก็เต็มประสิทธิภาพด้วยค่ะ ซึ่ง Milk Run นั้นจะถูกประยุกต์มาจากแนวความคิดของระบบการส่งนมในสหรัฐอเมริกา ซึ่งในทุกๆเช้าจะมีคนจากฟาร์มนมนำขวดนมมาส่งให้ตามบ้านของลูกค้าแต่ละหลัง โดยแต่ละหลังนั้นจะนำขวดนมเปล่ามาวางไว้หน้าบ้านแทนคำสั่งซื้อของบ้านหลังนั้นค่ะ จากนั้นพนักงานก็จะทำการเก็บขวดนมเปล่าแล้วก็นำขวดนมใหม่แทนจำนวนขวดนมเปล่าที่ลูกค้านั้นวางเอาไว้ซึ่งจะเป็นแบบนี้ในทุกๆเช้าค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้นั้นจะช่วยให้เราสามารถจัดส่งสินค้าแล้วก็กระจายสินค้าให้กับลูกค้าได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาในการวนเก็บสินค้าใหม่ และระบบการขนส่งแบบ Milk Run นั้นยังเป็นเทคนิคที่ใช้สนับสนุนระบบการผลิตแบบ just in time โดยเน้นการวางแผนขนส่งวัตถุดิบ และคำสั่งผลิต เพื่อให้ตอบสนองต่อความลูกค้าได้ทันเวลาพอดี แล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าได้แบบทันเวลาพอดีค่ะ โดยโรงงานจะต้องประเมินความต้องการของลูกค้าให้ได้แม่นยำที่สุด เพื่อให้สามารถส่งสินค้าได้อย่างครบถ้วนตามความต้องการของลูกค้าในช่วงเวลานั้นๆ และโรงงานจะต้องทำการวางแผนเส้นทาง เวลา ปริมาณชิ้นส่วน ให้สอดคล้องกับการทำงานของโรงงานด้วยนะคะ โดยทางโรงงานจะจัดรถบรรทุกในการวิ่งออกไปรับชิ้นส่วนจากซัพพลายเออร์แต่ละรายตามเส้นทางที่กำหนด ตามปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็ทำการนัดหมายช่วงเวลาในการรับชิ้นส่วน เมื่อรถบรรทุกไปรับของจากซัพพลายเออร์มาแล้ว ครบทุกรายในเส้นทางที่จัดเอาไว้ ก็จะเดินทางกลับเข้ามาที่โรงงานเหมือนเดิม โดยเส้นทางการขนส่งมักจะเป็นแบบวงรอบ และต้องตรงเวลาพอดี ดังนั้นการวางแผนเส้นทาง ศักยภาพของรถบรรทุกและคนขับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกัน รวมไปถึงการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมและสามารถวางได้พอดีกับพื้นที่บนรถบรรทุก ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถสร้างความคุ้มค่าให้กับกิจการเราได้ค่ะ
โดยแนวคิดของ Heijunka จะต้องนำความต้องการการผลิตแต่ละชนิดมาปรับเป็นแบบแผนการผลิตต่อวันเพื่อลดเวลา lead time ที่ลูกค้าต้องรอในการสั่งซื้อสินค้า ดังนั้นการปรับเรียบการผลิตจึงเป็นการปรับให้ผลิตในรูปแบบของการสต็อกสินค้าเล็กๆ และเป็นแบบคละรุ่นในการผลิตเพื่อลดระดับสินค้าคงคลังนั่นเองค่ะ ซึ่งเทคนิคที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จะเป็นส่วนช่วยทำให้เราสามารถปรับเรียบการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง
พอเราสามารถปรับเรียบการผลิตได้แล้วนะคะ ระบบการผลิตแบบทำเวลาพอดีก็ทำไม่ยากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะ Heijunka นะคะ จะเป็นการปรับเรียบการผลิต เพื่อให้เราสามารถผลิตตามคำสั่ง แล้วก็เวลาแล้วก็จำนวนที่ลูกค้าต้องการนั่นเองค่ะ ซึ่งการปรับเรียบการผลิตนะคะ จะทำให้เราสามารถผลิตสินค้าได้หลากหลายมากขึ้น ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้หลากหลาย แล้วก็สามารถขนส่งได้ทันเวลาพอดีนั่นเองค่ะ
แถมยังสร้างระบบการผลิตแบบสม่ำเสมอ ใช้พนักงานน้อย และผลิตสินค้าออกมา โดยที่เราไม่ต้องรอให้เสร็จครบทุกคำสั่งนะคะ แล้วค่อยส่งไปกระบวนการถัดไปเหมือนแต่ก่อนค่ะ
และ Heijunka นะคะจะเป็นการปรับปรุงตั้งแต่การวางแผนการผลิต ตารางการผลิตต่างๆ การวางแผนการผลิต เพื่อให้ลดเวลาในการจัดส่งสินค้า ระยะทางในการขนส่ง การเคลื่อนไหวของพนักงานสั้นที่สุด และลดเวลานำเพื่อให้ได้คุณภาพสูงสุด
แล้วใครสนใจที่จะลด batch size แล้วก็ผลิตสินค้าออกมาได้หลากหลายนะคะ สามารถนำ Heijunka ไปใช้ได้ค่ะ
สำหรับน้องๆ คนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้พี่ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย